สวัสดีค่ะมากับ MieoGaming นะคะ กับ First Look เป็น Demo กับเกมโรงเตี๊ยม Master <laughs> แปลเป็นไทยนะคะ Tavern นะคะ Master นั่นเอง ปรับเสียงนิดนึงนะคะ ปรับลงไปแล้วยังดังอยู่อีกนะคะ เกมนี้ไม่มีภาษาไทยเช่นเคยฮะ It's okay ฮะ ไปฮะ ไปเป็นเจ้าของโรงเตี๊ยมกัน <laughs> ไม่ใช่ อ้าวว่ายังไงล่ะ เกมนี้สวยงามมากดิฉันชอบฉากมากๆ ชอบอะไรที่เป็นแนวยุคกลางมากๆนะคะ โอเคฮะ สร้างฮะ ให้กูสร้างอะไรวะ อ๋อ ประตูเหรอ อ่ะ โอเค เรียบร้อย ประตูตรงไหนอ่ะ เรียบร้อยฮะ หน้าต่างฮะ เขาให้ทำอะไรก็ทำฮะ ทำไปก่อนฮะ โอเค โต๊ะฮะ แซด เดี๋ยวสิ ซีด โอเค happy ไหม โอเค light เรียบร้อยฮะ ยังไงต่อ โอเค อ๋อ เหล้า เบียร์ อ่ะฮะ ต้องมาแล้ว หนึ่งจอก สองจอก อ่ะ ยังไงต่อ คน บาร์เทนเดอร์ ไฮเงอร์ ใครดีอ่ะ ฉันชอบเสื้อสีเหลืองน่ะ เด็กเสิร์ฟเหรอ สวยๆมา Research next Yado เป็นเจ้าของโรงเหล้าอ่ะ มา ไม่ใช่โรงเหล้าสิ โรงเตี๊ยม <laughs> อ่ะไปฮะ ดูซิดิฉันจะร่ำรวยจากการหรือเปล่าในยุคกลางนะคะ อาชีพอื่นไม่ทำแล้วนะคะ น่าจะรุ่งด้านนี้แหละ มาฮะ ลองดู เราต้องเสิร์ฟอะไรให้เขาไหม Research อะไรได้บ้างอ่ะ อ๋อ โอเค อ๋อ เขาจะดำเนินการอัตโนมัตินะคะ เราแค่สร้างนะคะ โอเค ยังไงต่อ ยังไงต่อ เฮ้ย ยุคกลางก็ขี้เหล้าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนะ เราสามารถเพิ่มโต๊ะได้ไหม Table อยากมีหลายๆตัวน่ะ เพิ่มเลยไหม ไป ไปเลย จะได้มีโต๊ะหลายๆโต๊ะนะคะ มาเหอะ เราสามารถขยายอะไรได้ใช่ไหม อ่ะโอเค ก็เป็นห้องๆไปละกัน เพราะไม่รู้ว่าทำยังไงนะคะ โอ้ยโต๊ะเต็มนะคะ โต๊ะเต็ม คุณต้องโทรมาจองแล้วนะคะเศร้ายาก ดูนะคะ โอเค ยังมีอยู่ มีอยู่ คือจะขาดแต่เหล้าอย่างเดียวเหรอ อาหารไม่มีเหรอวะ โอ้โห โต๊ะนั้นคือดื่มกันจัดมากนะคะ โต๊ะเต็มแล้วนะคะทุกคน โต๊ะเต็มอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมีตังค์จะเพิ่มโต๊ะทันทีนะคะ ไปฮะ แอร์ ซื้อเลย อ๋อ นี่คือเป้าของเราใช่ไหม อ๋อ โอเค ติดลบนะคะ เพราะที่ฉันจ่ายค่าตกแต่งร้านไป อ๋อ โอเค เริ่มวันใหม่เลยฮะ อยากเห็น อยากรู้ว่ากิจการของเราจะเป็นอย่างไรนะคะ โรงเตี๊ยมยุคกลาง โรงเตี๊ยมอะไรวะ บาร์เหล้ายุคกลางดีอะ เนาะ ต้องใช้อาศัยความอดทนหน่อยนะคะ เกมนี้นะ เราเฝ้าดูในกล้องวงจรปิดของร้านนะคะ อันนี้น่าจะเป็นเป้าแรก ก็มีขายทั้งหมด สี่สิบ สี่สิบสี่จุดห้า ต่อวันอย่างนี้หรอ อ่า เกมนี้กำลังลดราคาอยู่นะ ใครสนใจนะคะ ถึงอีกสี่วัน เอ้ย ไม่ใช่สิ อีก สองสาม วันนะคะ ก็ตัดสินใจได้ มีเกมให้ลองเล่นเยอะแยะมากมายนะคะ โอ้โห มือเป็นระวิงนะคะ Hire Chef เหรอ อีกคนหนึ่งเหรอ ตรงไหนวะ อ๋อ จะเอาเชฟแล้วใช่ไหม ฉันอยากได้ผู้ชายมากกว่าน่ะ ไม่ใช่สิ เชฟ ใส่สีฟ้าแล้วกันเนาะ อ๋อ ดิฉันต้องมี kitchen ก่อนนะทุกคน สร้างยังไงห้องครัว เออ ต้องสร้างไง ขยายพื้นที่ได้ไหมฮะ ถามใครฮะ ถามกูนี่แหละ เดี๋ยวนะ ใจเย็น ต้องเป็นห้องครัวดิ ขยายเพิ่มไปเลย ไม่ใช่ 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 ลบยังไงอะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ เราต้องสร้าง แล้วก็พื้นด้วยว่างั้น พื้นดิ โอ้ ชีวิต พื้นเหมือนห้องนู้นทำยังไง แล้วก็เราก็จะเอาเป็น เอ่อ ประตูฮะ ประตูแค่นั้น แล้วก็เราก็จะบิ้วครัวเลย ไป ครัวบิ้วยังไงก่อน หนึ่งร้อยงั้นหรือ อันนี้ไม่ต้อง มันใช้โต๊ะเดียวกันได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวดิฉันไป อันนี้เชฟกัน เชฟใส่เสื้อสีแดง มาจ้ะ อ่ะโอเค ยังไงต่อ เขาหัวเราะทำไมวะ อ๋อ เขาจะขอขึ้นอย่างนี้หรอ เลเวลสอง อ๋อ โอเค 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 เราต้องทำโต๊ะให้เขาเหรอ เดี๋ยวนะ โห อุปกรณ์เยอะเลยน่ะ โอ้ชีวิตนะคะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค เราต้องสร้างอะไรอีกอะคะ ครัว แค่นี้เนาะ หมดเยอะมากกับห้องครัวนะคะ โอเค ยังไงอีก Search Start Research Start ตอนนี้พ่อครัวยังไม่ได้เข้ามา อุ้ยเราควรเตรียมครัวให้ก่อนอะ ตอนนี้เราเสียตังค์จ้างพ่อครัวไปนะคะ แพงมาก ดิฉันควรจะเอากำแพงออก โอเค โอเค เราก็เพิ่มโต๊ะฮะ เรียบร้อย ยังไงต่อ หรือว่าแขกยังมาเท่าเดิมวะ เขายังทำอาหารไม่ได้นะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราเอาอะ ไม่เป็นไร Kitchen กูต้องซื้ออะไรอีกเนี่ย เคาน์เตอร์ อุปกรณ์ทำอาหารยังไม่มีนะคะ อู้ ไม่เป็นไร ไป ขายต่อ ไม่สนเว้ย เก้าผิดหนึ่งเก้านะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกันต่อ อุ้ย พ่อครัวยืนหงอยเลยกูโอ้โห ได้ทีละสองเหรียญสามเหรียญ แต่ก็โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวดูเบียร์ก่อน เราต้องเก็บเงินไว้เตรียมเติมด้วยนะคะ แต่ว่าเราต้องซื้อถังไหมอะไม่มีตังค์เติมเลมอนเนดด้วย แย่แล้ว รู้แล้ว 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 ไม่มีตังค์เติมใจเย็น โอเค start next day เลย รีบรีบทำเงิน คนก็กินเหล้าแต่หัววันเหมือนกันนะ แหม พอครบก็ยืนหงอยอยู่นั่นน่ะ ยังทำอะไรไม่ได้ ร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะ เร็วเร็วเร็วจะเติมน้ำมะนาว เร็ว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  มีไวน์ด้วย มี milk ด้วยนะคะ กดดันกูดีเหมือนกันนะเพลงอ่ะ ไปฮะ เติมน้ำมะนาวแล้ว เรียบร้อย กิน โอ้ ผู้หญิงคนนี้บูมาก อ๋อ เขาไม่ได้มาคนเดียวฮะ ใจเย็นนะ ใจเย็น เกิดอะไรขึ้นนะ ขอค่าแรงขึ้น ทำงานหนัก อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ ขอกูเลย เดี๋ยวนะ ขอค่าแรงกันอย่างนี้เลย เห็นเห็นนะคะ กินกันหนักมาก เฮ้ย เก็บแก้วหน่อย โอ้ เราขายวันหนึ่งคืนหนึ่งได้น้อยมากเลยนะ เอาจริง อยากขายอาหารแล้วเร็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 วแก้วใหญ่น่าจะเป็นเบียร์นะคะ แก้วมักใหญ่ แก้วนั้นจะเป็นน้ำผลไม้ เออ น่าใช่อยู่ โอเค จบวันนี้ไปฮะ โจรเหรอ อ๋อ ไม่ใช่ นึกว่ามีโจรมา แม่ชีเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ เราไล่ไอ้นี่ออกไปก่อนไหม เดี๋ยวเรายังไม่พร้อมน่ะ เดี๋ยวเราจ้างอันนี้ก่อน เด็กเสิร์ฟอีกคนหนึ่งก่อน เชฟยังทำครัวไม่ได้เดี๋ยวไว้ก่อน เปิดร้านเหล้าไปก่อน เดี๋ยวมีทุนค่อยจ้างเชฟมา ทำคงทำครัว นะ ดูแฟชั่นยุคกลางกันนะ อืม ไปฮะ เมื่อไหร่กูจะขายได้เงินซื้อของของไหมเนี่ย ชีวิต เมนูเรามีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อ ต้อง research ด้วยนะคะ เดี๋ยวเช็คดูอีกที Kitchen ยังซื้ออะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะตอนเนี้ย อืม นั่นแหละฮะ เราต้องซื้อเมนูด้วย ครีสเหรอ อ๋อ คืออันนี้ใช่ไหม อ๋อ ถึงจะซื้อเมนูได้ไอ้เด้าอ๋อ เราไปจ้างแม่ครัวเลย Fireplace Grill นะคะ เราต้องมี Fire Fireplace อันนี้ใช่ไหม Grill นี่สามร้อยถูกปะอ่าโอเค เรากำลังศึกษาอยู่นะฮะ Lab Shelf Basin อ๋อ ถ้าเป็นซุป โอ้ เราต้องซื้ออะไรบ้างวะเนี่ย ก็ต้องซื้อหมดเลยแหละ เอางี้ทุกคน เออ งั้นเดี๋ยวจ้าง จ้างพ่อ จ้างเชฟมาก่อน เสื้อแดงมา กลับมาอีกรอบ ช่วยกันทำมาหากิน ดูว่าเขาจะทำอาหารได้ปะ เค้ก อ๋อมีแล้ว มีแล้ว มีแล้ว ไม่เห็นเขาทำเลย เสิร์ฟแล้วเหรอ อ่า ขึ้นค่าแรงฮะ ไงต่อ เมื่อกี้เห็นมีเด็กเสิร์ฟเดินมา ยังไงต่อ อันนี้คงไม่ต้องใช้อะมั้ง เราต้องทำครัวใหม่ว่ะทุกคน แล้วก็แค่นี้ เออ ย้ายไงอะ อ๋อ ข้าวกับข้าวอยู่ โอเค เสิร์ฟละ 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 อ๋อ เสียงตะโกนเหรอ ไม่ได้ว่ะ เราจะต้องเอาที่วางเตาด้วยนะ เออ อะ เดี๋ยวเราขยายไปทางนู้นฮะ แล้วก็เราต้องซื้ออันนี้ให้เขา สักครู่นะ โอเคเรียบร้อย มีตรงมีเตา เราสามารถ แอด ได้ อ๋อ มันก็จะมีอาหารเพิ่มเข้ามา มีโบ โอเค มีเท่าที่มี สุดยอด โอเคฮะ เพิ่มเตาแล้วฮะ เร็วเร็วเร็ว กิจการของเรานั้น มันต้องได้เงินดีกว่าเก่าสิวะ ขนมปังฮะ อุ้ย Next day ฮะ อุ้ย อันนี้คืออะไร ขึ้นค่าแรงอีก อ้าว ขยันขึ้นนะมึงเนี่ย แม่ อ๋อ มีเนื้อย่าง เดี๋ยวเราต้องดูครัวนะคะ ว่าต้องสร้างอะไรอีกนะ เดี๋ยวดิฉันขอย้ายอันนี้ก่อน โอเค ใครทำอะไร โอเคฮะ ไงต่อ เฮ้ย ลุ้น ลุ้นทุกวัน โต๊ะสี่ก็คือไม่มีใครนั่งเหมือนเดิม เขาเข้ามาน้อยนะ เข้าร้านเราอีกเถอะ โอเคเติมฮะ นี่มีคนสั่งเนื้อด้วย สเต็ก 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 มีคนสั่งสเต็กน่ะ อยากไทย แล้วถ้าไอ้พวกเนี้ย คุณต้องมีหม้อต้มใช่ไหม อืม คือการทำอาหารมันได้ มันได้มาเพิ่มไงคะ มันได้แบบว่า ราคาเพิ่มขึ้นมันก็จะไปได้ไกลกว่าเนาะ คนไม่เคยถึงโต๊ะสี่เลยนะ หรือเราต้องซื้อโต๊ะแบบว่า เป็น table เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เออ small table สำหรับสองคน อย่าเพิ่งเลย เอาแค่นี้ก่อน เฝ้ารอให้แขกของเรามาเยอะกว่านี้ การตะโกนนะคะ แหกปากตะโกน สั่งอาหารว้าย โอเค next day ถือว่ากำไรอยู่ปะ โอเค เอาผ่านไป สามร้อยแล้วเว้ย ต้นทุนทุกอย่างนะคะ คนต้องเยอะขึ้นสิวะ เราไม่ทำ research เหรอ อ๋อ ไปทำไม ใจเย็นใจเย็น อันนี้มัน research ไม่ได้แล้วอะ มันน่าจบแค่นี้แล้วนะคะ คือทุกคนต้องไปซื้อเกมเล่นแล้วถ้าอยากเล่นต่อนะคะ โดยรวมแล้วน่ารักค่ะ เกมน่ารักมาก น่าเล่นมากดูดิ เจ้าของโรงเตี๊ยมยุคกลางนะคะอุ้ยเราได้เงินเยอะ ถ้าถึงอันนี้นี่คือแสดงว่าเราชนะเหรอ หรือยังไง level up แล้ว fruit bowl อ๋อ โอเค level up แล้ว โอเค ยังไงต่อ แต่ดิฉันไม่มีหม้อต้มเลยนะ ซื้อหม้อต้มให้เขาหน่อยละกัน เผื่อเขาจะได้แบบอาหารอย่างอื่นด้วย แต่เราก็ต้องซื้อน้ำนะ ซื้ออย่างอื่นอีกนะ ไว้ก่อน เอาขึ้นค่าแรงให้จูดี้กัน จูดี้ถือว่าโอเคนะคะทุกคน เกมนี้ ก็ลองไปซื้อมาตอนนี้แอดทุกอย่างไม่ได้แล้วฮะ น่าจะได้แค่นี้ เดี๋ยวขอเวลาตัดสินใจก่อนว่าจะซื้อมาเล่นให้ทุกคนดูดีหรือเปล่านะคะ แต่โดยรวมเกมมันน่ารักนะคะ น่ารักมากเลยแบ๊วๆเป็นร้านอาหารนะคะ เป็นเจ้าของร้าน โรงเตี๊ยมยุคกลาง โอ้ย พ่อครัวคือเท่มากนี่ร้านอาหารอยู่ริมแม่น้ำ ริมคลองเนี่ย ประมาณนี้ สเต็ก ตะโกน สเต็กว้ายสอบ ประมาณนี้ค่ะทุกคน เราก็เติมไป แต่ก็น่าจะมานี้แหละเกม แต่ว่าตอนนี้ start research ไม่ได้ เห็นไหม ฟีเจอร์มันล็อก เพราะว่าเราอาจจะถึงแบบ เล่นเก่งอ่ะ ก็คนมันเก่งอ่ะ <laughs> ขิงไปดี โอเคค่ะ สำหรับ First Look with Demo นะคะ กับโรงเตี๊ยมยุคกลางก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ถ้า feedback ดีเราอาจจะซื้อมาเล่นให้คุณดูในภาคต่อไปว่าเราจะขยายเป็นอย่างไร แต่โดยรวมเกมน่ารักมากนะคะทุกคน ไม่ยากไม่ยาก โอเคฮะ แล้วพบกันมาเราพบ <laughs> ขอโทษที เราพบกันเกมหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร บ๊ายบาย